กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจีค่ะปวดท้อง อาหารเป็นพิษ ขมิ้นชันตาบีจีเป็นขมิ้นคัดพิเศษ เอาแบบรุ่นใหญ่ๆนะคะ
อืม ทำไมฮะ
หัวเราะอะไรอีโอกูขายของ
อะไรดูใหญ่ๆบอกเขาไปด้วย
ขมิ้นไง
เออ
มึงกูไม่ได้ขายกระชายกูขายขมิ้นแล้วก็เอามาเปลือกออก <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็นำมาบดผงซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาไปเดินทางต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อาหารจะเป็นพิษเพราะว่าเมื่อเช้ากูด่านะไปชุดใหญ่เลย
อะไรอ่ะ
<coughs> ข้าวอ่ะ ถุงเสร็จเอาข้าวบูดผสม แล้วก็ชอบบ่นว่าตัวเองปวดท้อง
เออ
กูด่าเช็ดเช็ดเช็ดใหญ่เลย
เออ
ชอบกินของเน่าของบูดก็ต้องใช้ขมิ้นชันช่วย
ช่วยได้แต่จริงๆก็อย่าไปควรไม่ควรกินนะไม่แนะนำให้กินของเน่าของบูด
นะคะ คือ กูด่าฉันไม่รู้จะด่ายังไงอ่ะคุณผู้ชมหุงข้าวแล้วก็ข้าวตัวเองก็ไม่ยอม เก็บคดข้าวเสร็จปั๊บนอน
เออ
จนถึงตีสามตีข้าวก็บูดสิแล้วก็ไม่รู้เรื่องเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาข้าวบูดมาใส่เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วชอบกินของเน่าของเสีย
เออ
นะคะ
ต้องช่วยขมิ้นชันตามบีจีช่วยคุณได้ครับ1 กระปุก 30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290
ใช่ค่ะ
บาทนะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ 0957184624 นะฮะหรือจีแลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
ค่ะ
มาในช่วงนี้ครับช่อง 7 ว่าไงจ๊ะหลังไมค์ ภัทรเดชของเราไปร่วมงานกับช่อง Workpoint นะครับ
กูตอบให้เอาไหมกูตอบให้เอาไหมไม่ต้องอ่านกูตอบให้เลยไหม
นะครับ ไม่ต้องไม่ได้ ไม่เอา
เขาหมดสัญญาแล้ว
ต้องอ่านก่อนนะ
เขาหมดสัญญาแล้วไงไม่เห็นจะว่ายังไง
เมื่อพระเอกหนุ่มนะครับอย่างไมค์ ภัทรเดชครับได้ไปออกรายการนักร้องข้ามกำแพงของทางช่อง Workpoint ทั้งที่เจ้าตัวเป็นนักแสดงของช่อง 7 ก็ทำให้เกิดดราม่านะฮะร่วมงานข้ามช่องนะฮะล่าสุดหนุ่มไมค์ได้เจ้าตัวออกมาชี้แจงบอกว่าส่วนไปออกรายการข้ามช่องอ่ะตนก็คิดดีแล้วเผยว่าการไป ทุกที่มีการคุยกับช่อง 7 แล้วเราต้องอยู่ในกฎของเขาอยู่แล้วส่วนตัวมองว่าเป็นสิ่งที่ดีในการไปรายการช่องอื่นทำให้คนอื่นรู้จักตนมากขึ้นยืนยันว่าสัญญาช่อง 7 ยังอยู่
ยังอยู่
ส่วนข้อจำกัดของช่องห้ามนะสำหรับตัวก็คือเรื่องของละครเท่านั้นนะฮะแต่ไปเล่นละครช่องอื่นไม่ได้อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วปะนะฮะ
สมัยก่อนนี้ช่อง 7เขาไม่ได้เลยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องให้ผู้ใหญ่พรูฟก่อนตกลงก่อนนะฮะแจงทุกรายการที่ตนไปออกก็ต้องส่งให้ทางช่องสแกนอีกครั้งว่าจะไปนี่ไปนี่ไปนี่นะได้ไหมได้ไหมวันนี้เป็นศิลปินแล้วออกซิงเกิลชื่อเพลงว่ารางวัลที่1เป็นเพลงความหมายที่ดีจริงๆในโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเร็วมากทางโปรดิวเซอร์ถามว่าอยากเป็นนักร้องจริงๆไหมก็คุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะฮะแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็นัดมาลงเสียงซึ่งตนก็ต้องมีการไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม
ค่ะ
เผยว่า feedback ก็ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะแจ้งว่าเพลงต่อไปคงจะออกมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ออกมาเร็วขึ้นมีการคุยกันไว้แล้วคาดว่าปีนี้น่าจะทันอีกซิงเกิลหนึ่งนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ขอก่อนใช่ไหม เหมือนคราวก่อนน้องคนหนึ่งน้องโก้ป่ะโก้โก้อะไรอ่ะก็ไปแล้วก็โดนเลย
อ่า โกวสินปะโกวสินหรือโกวสินเออ
วัคซีน นั่นก็โดนสงสัยยังไม่
อันนั้นไม่น่าได้คุย
ได้คุยไปเอง
อืม
แล้วก็ใครอ่ะบิ๊กเอ็ม
อาบีเอ็มอันนั้นหมดอยู่แล้ว
ไม่บิ๊กเอ็มไปของพี่ณวัฒน์ไง
อ่า
ไปแถลงสดอะไรนั้นเราไม่ได้แจ้งช่องไง
อืม
ก็โดนไปนะคะ อันนี้คงไปขอก่อนแล้วมั้ง
ก็คงไปเคลียร์แล้วก็
แต่เดี๋ยวอายุเยอะขนาดนั้นนะอย่างน้องไม้เนี่ยเขาอายุเยอะแล้วนะคะ ก็คงจะเซ็นแค่3 ปี
อืม
ไม่ได้5แล้วล่ะค่ะคงจะ 3 ปีแล้วล่ะเพราะว่าแรกๆเลยเขาจะให้เซ็น5 เซ็น5ถ้ายังดังอยู่ก็ต่ออีก5แต่ถ้าเกิดมัน
อืม อืม
ต่อไปแล้วต่อกันไปแล้วแล้วก็มันเดี๋ยวนี้ช่อง 7เขาปั้นเด็กใหม่ๆเยอะ
อืม
คนเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้ช่องเขาปั้นแต่15ให้เป็นพระเอกเด็กเลย
อืม
15 10แล้วก็เซ็น5 ปีถ้ายังได้อยู่ยังรอดอยู่ก็ต่ออีก5แต่ถ้าไม่รอดแล้วก็ต่อ3 ต่อ3ต่อ2แล้วแต่ประสิทธิภาพ
อืม อืม อืม
นะคะอย่างไมค์ ภัทรเดชเนี่ยเขาดังไง นะคะเขาเล่นละครที่โอมเล่นด้วยนะคะสมัยก่อนเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋อโอ้ยโอมเล่นเป็นบทเด่นเลย
อะไร
นายฮ้อยทมิน
อ๋อ เล่นเป็นอะไร
ควาย
อ่ะเยอะอยู่นะเรื่องนี้ไม่มีไม่ได้อ่ะ
ไม่ ในฉากอะไม่ใช่มึงไม่ได้เดินอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
โดนตัวอื่นซี่ด้วย
คิดแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอ
ในฮอยท้มินอีนี่ได้เป็นไฟตัวเมีย
อ้าวในหอทมินทำไม
นี่เดี๋ยวเขาจะเอาอีกเรื่องหนึ่งแล้วเขาจะจ้างมึงไปเล่นด้วยนะ
เรื่องอะไร
บนหลังลูกทุ่ง
อ่าเล่นเป็นอะไร
ฮะไอ้ชามกับอีแช่
เล่นเป็นอะไร <laughs> เป็นน้องหมา
ไม่มีหมาเรื่องนี้
มี
ไม่มี
ทำไมจะไม่มี
มีแต่ควายเรื่องนี้พระเอกขี่ควายจีบนางเอก
ไม่อ่ะถ้าไม่มีควายด้วย
แต่อีแก่นเนี่ยเพื่อนสาวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ช่อง 7ก็ติดต่อมาหลายเรื่องแล้วแต่แก่นเขาปฏิเสธ
เพราะอะไรอ่ะ
เขาติดคิวเขาติดคิวเล่นหนังหอยหนังของบอลิวูด้
อ๋อ โอ ย
ช้างเพื่อนแก้ว อ๋อติดคิวค่ะ
เออ
ถ่ายช้างเพื่อนแก้วอยู่
เออแล้วช่อง 7เสนอบทอะไรมา
เป็นนางเอกเลยเรื่อง
อ่า
บองหลา
อ๋อ
เล่นคู่กับแม่เอกูนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มีบองหลาแฝดสองคน
ตาย
แก่นเนี่ยเขาดังมากหนังอินเดียหนังฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Lord of the Rings ก็เคยติดต่อแก่นนะแต่แก่นเขาไม่ว่าง
โอ้ไม่ได้เซ็นสัญญาไปเล่น
ไม่ได้เซ็นสัญญา แล้วก็ล่าสุดก็จะมีหนังญี่ปุ่น
เออ ครับ
ก็ติดต่อมาเล่นแต่แก่นก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ AV แก่นไม่รับ
เอาเหรออ่ะตอนนั้นติดต่อมาเรื่องอะไรอ่ะ
AV เป็นหนัง AV
อ๋ออ่ะแล้วก็ แล้วทำไมไม่รับล่ะ
แก่นเขาติดสัญญากับทางอีกนี่หนึ่งเขาเซ็นไว้หลายช่อง
อ๋อ ถ้าไม่งั้นนะไปญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาไปญี่ปุ่นแล้วเพราะญี่ปุ่นบอกว่าต้องการให้คุณแก่นมาเล่น
อืม เล่นบทเป็นนางเอกเลย
เป็นนางเอก
อ๋อเหรอ
ประมาณพระเอกประมาณ50ตัว
ที่50 คน
ตัว
อ๋อเหรอ ตัวนี่คืออะไร
หมา50ตัว
อ๋อเป็นนางเอกที่เลี้ยงหมา เออ
เอพีโยนางเอกไม่มีเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
เออเสร็จแล้วหมาก็
ลุม
ลุมกินอาหารไง ลุมอะไร
ลุมกัดอีนี่
หมาก็เป็นพันธุ์พุดเดิ้ล อะไรอะ
อาเซียน บางแก้วอาเซียน
เออ ล็อกไวเลอร์
จริงๆอ่ะแก่นเขาก็ติดสัญญากับญี่ปุ่นด้วยเมื่อก่อนเขาเล่นหนังสมัยยุค80น่ะ
เออ อ๋อเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
มีเรื่องหนึ่งไอ้เขี้ยวเงิน
อ๋อไอ้เขี้ยวเงิน
ทันป่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหมา <laughs> แต่ว่าอีแก่นต้อง battle กับหมาไง
เออ
เล่นเป็นหมีหลังแดง
แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่อง อ้าว
มึงไม่ทันไอ้เขี้ยวเงินใช่ไหม
ไม่ทันแน่นอน
กูทันไอ้เขี้ยวเงิน ช่อง 7เอามาฉาย
เออ
โอ้ยหมาเหี้ยอะไรกัดหมีแบบอู้แบบหมุนหมุนหมุนกัดแบบสปริงคอได้ด้วย
เออ เออ
อีหมีโดนกัดเกือบตายโอ้ตบหมาตายไปครึ่งฝูง
คนที่ได้ไม่หมีก็คือ
อีแก่น หมีหลังแดง
แรงมากอ่ะ มานี่ดีกว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนเรื่องมาดูที่นะฮะอาจารย์ปวินดีกว่านะฮะอาจารย์ปวินซัดแสนดีครับลูกชายชัชชาติมั่นหน้าด่ายับเลยนะฮะ
ทำไมคะ ค่ะ
เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นเดือดจัดในโลกของการเมืองแล้วก็โลกออนไลน์กันนะฮะเมื่อล่าสุดเองเนี่ยแสนดีลูกชายของคุณชัชชาตินะฮะผู้ว่ากทมของเราออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมลงในสตอรี่แบบร่ายยาวกันเลยทีเดียวชะเดือดพรรคก้าวไกลที่ยังดื้อด้านส่งพิธาเป็นนายกและก็มีการแขวะว่าไม่มีใครอยากให้คุณได้อำนาจมีแต่เด็กวัยรุ่นเกเรเอาแต่ใจที่สนับสนุนคุณเท่านั้นนะฮะงานนี้ทำเอาอาจารย์ปวินนะฮะแน่นอนว่าเดือดเลยจนต้องออกมาโพสต์ Facebook แล้วบอกว่าแสนปิติคะนะไอเด็กเหลือขอกับเด็กดื้อด้านในข้อ8ของคุณเนี่ยเขาก็เลือกพ่อคุณเป็นผู้ว่านะคะ
ค่ะ
ไปกินนมแล้วนอนค่ะ
ค่ะ
นะฮะเด็กอภิสิทธิ์ที่ไปโตเมืองนอกอย่างแสนปิติเนี่ยมั่นหน้าด่าเด็กไทยที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าเด็กเหลือขอและดื้อด้านเนี่ยฝากคุณชัชชาติอบรมบ่มนิสัยนิดหนึ่งค่ะและแฮชแท็กว่าแสนปิตินั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับแสนดีแสนปิติได้ลงข้อความโพสต์แสดงความขอโทษกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับบอกผมเสียใจกับการกระทำของผมและผมขออธิบายว่าผมแค่พยายามแสดงความคิดเห็นในของผมผมไม่ได้มีแสดงความเกลียดชังต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลใด ล่าสุดนะฮะงานนี้เองก็ต้องเดือดร้อนไปถึงพ่อของเขาคุณชัชชาติแต่คุณชัชชาติดีนะฮะไม่ได้ออกมาแก้ตัวไม่ออกมาปกป้องลูกเลยไม่ได้อะไรเลยก็คือยอมรับทุกอย่างแล้วก็ให้ลูกโดนแบบกับสิ่งที่ลูกจะทำไปนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดในรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ได้มีการโฟนอินพูดคุยกับคุณชัชชาติในประเด็นนี้ด้วยเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยเรามาดูคลิปนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณชัชชาติเอาตรงไปตรงมานะ ดูเนื้อหาที่แสนดีโพสต์แล้วเป็นยังไงแต่เนื่องจากเขายังเด็ก
ครับ
ระดับหนึ่ง
ก็ไม่เด็กนะเราไปอย่าเอาคำว่าเด็กมาอ้างไม่ได้
อ้างไม่ได้
23 แล้วครับแต่ก็มันคือผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาพูดนะและบางอย่างผมก็ในความเห็นส่วนตัวก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าเราก็อยากให้เขาโพสต์ที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์น่ะอย่าไปพูดไม่ดีกับเรื่องคนอื่นนี่ก็เป็นแนวที่เราปฏิบัติมาตลอดก็คงต้องคุยกันนะครับก็คงต้องคุยกันพ่อลูกบางทีว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยเขามากช่วงนี้
อันนี้พูดตรงๆนะคุณชัชชาตินี่เราคุยกัน
ใช่ใช่ ครับ
ก็คือว่าใช้คำไปว่าคนบางกลุ่มที่รุนแรงอ่ะ
ไม่ได้ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้
ผมว่าการแสดงความเห็นทางการเมืองผมว่าได้นะไม่ได้ผิดกติกานะ
แนวหลักการ ได้ครับไม่มีปัญหา นั้นแต่ว่าต้องใช้คำพูดที่เหมาะสมสร้างสรรค์อย่าไปพูดนั่นคือหลักการที่เราใช้มาตลอดแต่ว่าผมเองก็คงมีส่วนผิดที่ไม่ได้คุยเขาเยอะในเรื่องนี้เนาะ ก็คงต้องคุยใช้เวลาเขาให้มากขึ้นหน่อยนึงครับอันนี้ก็ขอจำผิดแล้วผมก็ดีใจนะที่เขาโพสต์ขอโทษนะเราก็ไม่ได้บอกให้เขาโพสต์ขอโทษหรอกคืออยากให้เขา
เอาไม่ใช่คุณชัชชาติบอกให้เขาโพสต์ใช่ไหม
ไม่ได้บอกครับบอกว่าแล้วแต่อยู่เลยถ้าจะขอโทษก็แล้วแต่ให้เขามาจากใจเขาเองเราบังคับเขาไม่ได้หรอกเรื่องนี้ครับ
นี่แหละ ก็ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาปกป้องแต่ก็บอกว่า ก็ต้องให้ลูกโดนแบบในสิ่งที่กระทำไปนะฮะกรรมเกิดจากการกระทำและผลสุดท้ายก็ขอไปขอโทษเองแล้วคราวนี้ก็บอกว่าจะบอกว่าเป็นเด็กก็ไม่ได้นะฮะคุณชัชชาติพูดว่าเป็นเด็กไม่ได้นะเพราะ23แล้ว
อื ม ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของการขอโทษเนี่ยมันก็ต้องขอโทษอยู่แล้วในสิ่งที่อาจจะใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมไปแล้วก็ไม่ออกมาขอโทษแทนลูกด้วยเพราะตัวเองเนี่ยก็ต้องขอโทษในส่วนตัวเองว่าตัวเองเหมือนอาจจะคุยกันเรื่องนี้ไม่ได้เยอะมากมายฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องให้สังคมพิพากษากันไปในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆเรื่องของการแสดงความเห็นทาง
ค่ะ ค่ะ สังคมพิพากษาหนักไหมคะ
ก็น่า ก็ถ้าอาจารย์ปวินมาแล้วก็แน่นอนก็คงจะต้องไปอยู่ในกลุ่มนั้นแน่นอน
ใช่ค่ะกลุ่มไหนคะ
ฮะ คนรักสัตว์เลี้ยงมั้ง
เออมึงอยากเล่นไหมเดี๋ยวกูจะติดต่อไปเล่น
อะไรอะ
ไอ้เขี้ยวเงิน
ไม่เอาไม่ไปอะไม่อยากแย่งบท
นะ กูยังคาใจเรื่องไอ้เขี้ยวเงินนั่นแหละอีแก่นติดสัญญา
เออ เออ
ติดสัญญาหลายสิบปีแล้วนะ
อืม
มีหลังแดงเนี่ย
เออ เดี๋ยวภาคเขาจะสร้างอีกเรื่องหนึ่งแหละ
เรื่องอะไร
ก็ในเรื่องนี้แหละเดี๋ยวจะอีภาค
ไอ้เขี้ยวเงิน
ไอ้เขี้ยวเงินจะเป็นอีกภาคหนึ่งปี 2023เดี๋ยวรอแม่แก่นนักแสดงของเราแบบตอนนี้กำลัง
เออ รักษาตัวเพราะว่าวันนั้นเจอหมาไปฝูงหนึ่งแก่นบอกไม่ไหว
จักสวยตัวอยู่ ช่วง fitting ไง
อะฮะ
ช่วง fitting
ถ่ายด้วยเส้นเลือดในโลหิตในสมองแตก
เออ
<laughs> รันทันไหมเขี้ยวเงิน ทันอยู่เห็นไหมล่ะเออโยมเกิดไม่ทัน
เออ ไม่ทันหรอก
มึงไม่ได้เห็นผลงานแม่มึง
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา
กูยังร้องเพลงได้อยู่เลย
อะไรอะ
มามามาโยมือ <laughs> มีแก่นโผล่ขึ้นมาแล้วเอามือตบหัวหมา ขยุ่มหัวหมา
เออ
แล้วหมาตามหลุดออกมาเลยอะ
เออ
สงสารหมา
เออ
อ่ะฝากไว้สักครู่นะคะไม่ฝากสักครู่อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ งงไปหมดแล้วคุยเรื่องอีแก่นเนี่ยนะคะขมิ้นชันตาบีจีให้อีแก่นเอาไปกินค่ะ
ทำไมอะช่วยละ
ก็ ลดอาการโมโห
โมโหไม่ได้ลดอาการปวดท้องได้โรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะหรือว่าเป็นพวกกรดไหลย้อนตัวนี้ช่วยทานได้เพราะเป็นขมิ้นชันเข้มข้น
เออ ค่ะ
400 มิลลิกรัมนะครับมีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ลดการอักเสบการแสบท้องหรือว่าปัญหาแผลในกระเพาะลำไส้ได้นะครับวันนี้นะมาพร้อมโปรโมชั่นเลยคุณผู้ชมกับขมิ้นชันตรา
ค่ะ
BG 1 กระปุกกระปุกละ290 บาทแต่วันนี้ซื้อ 5 กระปุกเหลือแค่ 1,000 เท่านั้นสนใจรีบโทรได้เลยโปรดีๆแบบนี้ครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ